สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับนะครับ FC หมอลำหนึ่งนครวัฒนศิลป์นะครับ หลังจากพี่น้องได้เห็นความเคลื่อนไหวต่างๆ ของทีมงานไปแล้ว บ่ว่าสิเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังวิถีชีวิตของเหล่าศิลปินบุคลากร ในช่วงวิกฤตโควิด-19 ในขณะนี้นะครับ กับมาตรการที่ทางรัฐเพิ่นออกมาบ่ให้ศิลปินนะครับ รวมไปถึงวงหมอลำทำการแสดงได้นะครับ เราก็พาไปดูวิถีชีวิตของแต่ละคนที่เริ่มปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ และก็ในชีวิตประจำวันได้แล้วนะครับ และวันนี้นะครับ EP นี้นะครับ จะมานับเป็น EP แรกนะครับ ในการถ่ายทอดเรื่องราวอีกด้านหนึ่งนะครับ สิเป็นเรื่องราวของผมชนะพล มนต์สวรรค์นะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องผ่อนคลาย นั่นนะคือการเข้าครัวนะครับพี่น้อง วันนี้เราจะพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งอีกหนึ่งความสามารถของผม นั่นก็คือการทำอาหารนะครับ เพิ่นว่ามีฝีมือในเฮ็ดยำขายเลยพี่น้อง อาหารการกินทั้งสามคาบ ซึ่งก็เป็นหน้าที่หลักของผม เลยสิพาพี่น้องนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ เมนูอาหารเย็นวันนี้นะครับ หลังจากกลับมาจากขายของนะครับ มื้อนี้เมื่อยจักหน่อย เลยสิเฮ็ดแบบเมนูง่ายๆนะครับ สิเฮ็ดจักสามอย่างนะครับ ว่าสิเฮ็ดลาบไก่นะครับ แล้วก็ทอดมันไก่สับนะครับ ไก่กลม หรือเขาเอิ้นว่าไก่กลมนะครับ ซึ่งเป็นเมนูโปรดนะครับของลูกสาวผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นของหวานนะครับ ว่าสิเฮ็ดกล้วยบวชชีนะครับ เพราะว่ามันมีกล้วยเหลืออยู่ เป็นกล้วยไข่แล้วก็กะทินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราจะพาพี่น้องไปเบิ่งเลย เริ่มตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบครับ พี่น้อง เฮาสิพามาเบิ่งวัตถุดิบนะครับ ที่เฮาได้เกริ่นๆไปแล้วว่าเมนูที่เฮาสิเฮ็ดในมื้อนี้นะครับ นั่นก็คือลาบไก่นะครับ แล้วก็ทอดมันไก่สับนะครับ เป็นไก่บดนะครับ แล้วก็สิมีของหวานจักหน่อยก็จะเป็นกล้วยบวชชีนะครับ เพราะว่ากล้วยเหลืออยู่ในตู้เย็นหกเจ็ดหน่วยนะครับ ก็เลยสิมาเฮ็ดนะครับ ดีกว่าถิ่มไว้ซื่อมันง่อม ก็จะเป็นกล้วยไข่นะครับ ที่สุกแล้ว วัตถุดิบนะครับ ที่เฮาเตรียมไว้ก็จะมีนี่ล่ะ เนื้อไก่นะครับ ที่เฮาไปรวนเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำมันที่เฮาใส่รวนก็สามารถเฮ็ดเป็นน้ำซุปนะครับ ยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ สำหรับน้ำซุป ส่วนเครื่องปรุงต่างๆ เฮาก็เตรียมไว้เบิดแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งเมนูแรกนะครับ วันนี้เราจะทำทอดมันไก่ก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับ เฮาก็จะมาทอดมันก่อนนะครับ เอาน้ำมันเก่านะครับ ผสมน้ำมันใหม่จักหน่อย น้ำมันเก่าบ่ได้เก่าคักครับ ก็สิเป็นเก่าประมาณนั้น ทอดปลาทอดหมูนะครับ เราผสมน้ำมันใหม่จักหน่อย นี่ครับ ที่เฮาหมักไว้แล้วนะครับ รอให้น้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะครับ น้ำมันเฮาน่าจะร้อนจักหน่อย เอามือจุ่มเบิ่งก็ฮู้พี่น้อง <laughs> บ่ต้องให้มันร้อนคักนะครับ เฮาก็หยอดลงไปเลยก็ได้ เฮาเฮ็ดไฟอ่อนๆ นะครับ เดี๋ยวให้มันฟู ผมเป็นคนที่ว่ามักเฮ็ดกับข้าวนะครับพี่น้อง มักเฮ็ดกินเอง คิดค้นเมนูใหม่ๆ นะครับ จับนั่นจับนี่มาผสมกันนะครับ ผู้ลางคนถามว่ามักเฮ็ดกับข้าวกันนี่คือบ่เปิดร้านอาหาร เคยเปิดแล้วครับพี่น้อง แล้วก็หยุดไปแล้ว บ่แม่นเจ๊งเด้ ต้องบอกว่าในตอนนั้นนะครับ ในปัจจัยหลายๆ ด้านนะครับ มันยังไม่พร้อมนะครับ ก็เลยหยุดไปนะครับ ขายดีเด้อพี่น้องช่วง เราไม่ต้องคนให้มันมากนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้มันแตก มันมุ่นนะครับ เราก็ลงไปเลย ผ่อนไฟจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันสิไหม้ เราใช้ไฟอ่อนๆ นะครับ เนื้อไก่มันสุกง่ายอยู่แล้วครับ เป็นไก่บดนะครับ ไก่บดโลตัสนะครับ ซุมื้อนี้มันสะดวกสบายพี่น้อง วัตถุดิบต่างๆ มันเบิดนะ เฮาก็รอให้มันนั่นจักหน่อยนะครับ กำๆ จักหน่อยนะครับ ให้มันนั่นจักหน่อย เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งนะครับ อีกเทื่อหนึ่งตอนมันเหลืองแล้ว ครับพี่น้อง ผ่านไปสักพักนะครับ มันก็สิได้ประมาณส่ำนี้ สีก็โอเคแล้วนะครับ น่าจะสุกหมดแล้ว เพราะว่าเฮาใส่ไฟกลาง จึงมาเร่งขึ้นนะครับ เพื่อจะไม่ได้อมน้ำมันนะครับ สีมันบ่ออกทองๆ แล้วก็ออกแดงๆ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่พริกแกงนะครับ จะเป็นเนื้อไก่ธรรมดานะครับ แล้วก็หมัก เฮาก็จะตักขึ้นเลยนะครับ ให้ประมาณนี้ ก็ดับไฟก่อนนะครับ แล้วเราก็ตักขึ้นเลยให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับ เศษที่มันหลุดออกนะครับ น่าจะเป็นพวกกระเทียมแล้วก็พวกเครื่องเทศที่เขาใส่นะครับ เราก็ตักออกไปเลยนะครับ ถ่ายให้มันนั่นจักหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ไก่ทอดมันนะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนูนะครับ ต่อไปเขาจะไป เมนูต่อมานะครับพี่น้องสิเป็นลาบไก่นะครับ ลาบไก่ในสไตล์ของผมชนะพลเองนะครับ นี่ก็จะเป็นไก่ที่เฮารวนไว้แล้วนะครับ เราจะไม่รวนให้มันแห้งมากนะครับ ให้มันมีน้ำคลุกคลิกจักหน่อยนะครับ เป็นไก่บดนะครับ เราก็ใส่ไก่ที่เฮารวนไว้แล้วนะครับ ใส่จักหน่อย ก็จะตามไปด้วยข้าวคั่วนะครับ ผมเป็นคนมักข้าวคั่วนะครับ จะใส่หลายจักหน่อย แล้วก็ใส่ไปตามที่เราชอบเลยนะครับ แล้วก็สิใส่พริกผงนะครับ พริกเฮาสิบ่ใส่หลายนะครับ เพราะว่าเฮามีพริกหน่วยอยู่นะครับ ที่เฮาหั่นฝอยๆ นี่ครับที่เด็ดเลย <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ เราก็ใส่ลงไป อันนี้จะเป็นผงชูรสนะครับ นาวนะครับพี่น้อง บีบไปเลย ช่วงนี้บักนาวถูกนะครับ แล้วก็มันจะเฮ็ดให้หอมนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ บีบลงไปเลยนะครับ ใส่ปริมาณที่ว่าผมเฮ็ดกินประจำก็สิประมาณส่ำนี้แหละครับ สามหน่วย มันจะบ่ส้มคักนะครับ จะเปรี้ยวพอดีนะครับ เราก็จะใส่ คนก่อนพี่น้อง ให้มันเข้ากัน สีมันอาจจะบ่แดง เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่พริกนะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับ เมื่อทุกอย่างใส่ลงไปหมดแล้วนะครับ เฮาคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่นี่ครับ พวกผักที่เฮาซอยไว้นะครับ หอมเปรย์ กระเทียมหั่นฝอยนะครับ เพิ่มความเผ็ดนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ ที่เฮาหั่นไว้แบบหยาบๆ นะครับ บ่ได้บางคักนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนแบบมักแบบ นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ เสร็จไปแล้วครับ สำหรับเมนูที่สอง นั่นก็คือลาบไก่ครับ อยู่ที่เมนูนี้นะครับ กล้วยบวชชีนะครับ ขั้นแรกเลยเฮาก็ใส่กะทินะครับ ผมสิใส่กะทิกล่องนะครับ นะครับ ให้กะทินั่นแหน่จักหน่อย เราจะไม่ผสมน้ำนะครับ ใส่กะทิหมดเลย มันเดือดจักหน่อยนะครับ เราก็ใส่เกลือลงไปนะครับ เบิ่งมันสิเดือด ฮ้อนเร็วครับ เราทำแบบง่ายๆ นะครับ ในสไตล์ของผมชนะพล เราใส่กล้วยลงไปเลยครับ คือบ่ต้องให้มันนั่นหลาย เฮาเฮ็ดกินง่ายๆ นะครับ ส่วนมากพวกที่เฮาเฮ็ดเองนะครับ มันสิแซ่บกว่าซื้อเขากินอย่างแน่นอน เพราะหนึ่งเราทำเองมันได้ความภาคภูมิใจนะครับ แล้วเราสิใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะครับ น้ำตาลเราสิใส่น้ำตาลแดงนะครับ นี่ครับ เราอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าหวานครับ มันก็จะบ่น่ากินนะครับ เราให้มันเปรี้ยวกว่า บ่ให้มันเปรี้ยวแบบนั้น คนจักหน่อยนะครับพี่น้อง กล้วยไข่มันจะเละอยู่แล้วนะครับ เป็นกล้วยที่ผมมักในการเอามาเฮ็ดนะครับ ผมเป็นคนบ่มักกล้วยแบบมันแข็งนะครับ ที่ว่าแช่ปูนแช่หยังนะ ผมจะมักออกเละๆ จักหน่อย เติมน้ำตาลได้อีกนะครับ ถ้ามันบ่หวาน เฮ็ดบ่ยากครับ เราทำกินเอง เราทำง่ายๆ นะครับ รสชาติโอเค เฮากะดับเลยครับ ดับไฟเลย เสร็จแล้วเฮากะใส่กะทิอีกส่วนหนึ่งที่เฮาเหลือไว้นะครับ เพราะว่ามันก็สิเฮ็ดให้มีหน้าตาที่น่ากินนะครับ เมื่อโอเคแล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือเมนูที่ 3 กล้วยบวชชี เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งอีกเทื่อนะครับ ตอนจัดจานเลยก็แล้วกันครับ ครับ และในที่สุดนะครับ เราก็ได้สามเมนูบ้านๆ ของเฮานะครับ เมนูข้าวแลงมื้อนี้เรียบร้อยแล้ว นั่นแหละคือลาบไก่นะครับ ไม่เผ็ดมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นน้ำซุปที่เฮาใส่รวนไก่นะครับ แล้วก็ปรุงรสนิดนึง กล้วยบวชชีนะครับ เป็นกล้วยไข่นะครับ แล้วก็นี่ก็ทอดมันไก่นะครับ แล้วก็ผักนะครับ ครับ สำหรับเมนูอาหารทั้งสามอย่างก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย พี่น้อง ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูอาหารทั้งสามอย่าง แล้วก็กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะบ่แม่นเมนูที่หรูหรานะครับ เป็นเมนูสบายๆ นะครับ แต่ว่าก็เฮ็ดให้มีความสุขได้นะครับ ในการกินกับครอบครัวเฮานะครับ พื้น แล้วก็การวางจาน การนั่งกินข้าวก็ธรรมดาครับ สบายๆ กินนำพื้นนะครับ ความสุขที่หาได้ง่ายๆ บ่แม่นว่าสิไปหากินหม่องหรูหรานะครับ ความสุขมันอยู่ที่เรา ว่าเรากินกับใครนะครับ กินกับครอบครัว กินกับลูก กินกับภรรยา แล้วก็ตัวนี้ครับ ลูกชายอีกคนหนึ่งก็ทำให้มีความสุขได้นะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมชนะพล มนต์สวรรค์นะครับ สิเอาเรื่องราวอีหยังนะครับ มาอัพลงช่องหมอลำสุดสะออน นอกเหนือจากในเรื่องราวของหมอลำนะครับ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆ มาอัพให้พี่น้องเพื่อความหลากหลาย ให้ความสนใจของแฟนๆ นะครับ ก็ต้องรอติดตามเบิ่งครับ สำหรับช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่กดเข้ามาเบิ่ง อย่าลืมนะครับเด้อ ผู้ที่นั่น บ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามให้แหน่ กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ ผมชนะพล มนต์สวรรค์ ก็จะได้มีแฮงในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไป สำหรับช่วงนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ